มัลเบอรี่ ยอดดวงใจ ขวัญใจชาวบ้าน หมู่บ้านเล็กๆในประเทศเกาหลี ในสมัยที่ยังไม่มีการแบ่งแยกประเทศ อันฮยอบกำลังนั่งบ่นคิมแซมโบ ซึ่งเขาเป็นสามีของเธอ เขาต้องออกจากบ้านไปเป็นเดือนๆเพื่อออกไปเล่นการพนันที่อื่น และไม่เคยมาสนใจเธอเลย ไม่เคยเอาเงินมาให้เธอใช้ และไม่เคยสนใจว่าเธอจะมีความเป็นอยู่ยังไง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สนใจในสิ่งที่เธอพูดเลย แต่เขาสัญญากับเธอว่าเขาจะรีบกลับบ้านมาให้ไวที่สุด ขอให้เธออดทนรอจนถึงตอนนั้น เมื่อพูดจบ สองสามีภรรยาก็สั่งลากันอย่างหวานชื่น ต่อมาอันฮยอบนั่งมองสามีเดินจากไปด้วยสายตาที่อาลัย ก่อนจะลุกมาแต่งหน้าแต่งตา และจังหวะนั้นเอง สาวแก่เปิดประตูเข้ามาหาเธอ และถามว่าจำชายที่อยู่หมู่บ้านถัดไปได้หรือเปล่า เขาชื่อว่าฉีซบ คนที่ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น แต่กลับมาบ้านเพราะว่าอกหัก ซึ่งเขาเป็นลูกชายของคิมชัมบู อันฮยอบบอกว่าจำได้ สาวแก่เลยบอกว่าสองสามวันก่อนชีซบมาหาเธอ และบอกว่าอยากเจอกับอันฮยอบ สาวแก่เลยต่อรองกับเขาว่า ให้เอาข้าวสารมาแลกหนึ่งกระสอบ และจะติดต่ออันฮยอบไปให้ และตอนนี้เขารออยู่ที่ไร่องุ่น อันฮยอบได้ยินก็ตัดสินใจรับข้อเสนอ เธอมาที่ไร่องุ่นพร้อมกระบะเล็กๆหนึ่งใบ เธอเดินเข้ามาในไร่ก็จะเจอชีซบ เขาแบกกระสอบข้าวออกมาเตรียมไว้ให้ เขาดีใจมากที่ได้เจออันฮยอบ และเข้ามาหาเธอพร้อมจะเดินงานเต็มที่ แต่อันฮยอบบอกให้เขาใจเย็นก่อน เธอเอาผ้ามาปูรองนอน ก่อนจะถามชายหนุ่มว่าคุณจะรออะไรล่ะ ชีซบได้ยินก็เข้าไปเดินงานอย่างร้อนรน แต่ยังไม่ทันจะไปถึงสวงสวรรค์ ก็ได้มีหญิงสาวเข้ามาในไร่เพื่อจะปลดทุกข์ แต่เธอกลับมาเห็นพวกเขาแบบเต็มๆ เธอเลยรีบขอโทษก่อนจะเดินหนีไป อันฮยอบเลยสั่งให้ชีซบหยุด ก่อนที่เธอจะรีบมายกกระสอบข้าว แล้วก็เดินออกไปจากตรงนั้น อันฮยอบแบกกระสอบข้าวกลับมาที่บ้าน ท่ามกลางความสงสัยของคนในหมู่บ้าน ที่เห็นว่าเธอเอาข้าวสารมาจากไหน และทำไมหลังของเธอถึงเลอะแบบนั้น แต่อันฮยอบก็ไม่สนใจ เธอรีบเอาข้าวสารมาเก็บไว้ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าในทันที อันฮยอบเดินมาบ้านข้างๆเพื่อขอยืมฟืน ยายฮวางยินดีให้เธอยืม ก็จะหันไปตวาดใส่ซัมโดว่าทำไมไม่ไปทำงานอีก และสั่งให้ไปขนใบหม่อนมาอีกก่อนจะมืด จากนั้นยายฮวางเดินมาหาอันฮยอบ พร้อมถามเธอว่าสนใจจะเลี้ยงหนอนไหมร่วมกันกับเธอหรือเปล่า เธอต้องการให้คนมาช่วย เพราะตอนนี้เธอแก่มากแล้ว เรี่ยวแรงก็ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งการเลี้ยงนั้นต้องใช้ใบหม่อนจำนวนมาก ก็จะพาอันฮยอบเข้ามาในโรงเลี้ยง และบอกว่าหนอนไหมสามชุด สามารถทำเงินได้ถึงร้อยวอนเลยทีเดียว และจะจ่ายให้อันฮยอบยี่สิบวอน เพียงแค่เธอไปขนใบหม่อนมาให้ทุกวัน อันฮยอบได้ยินก็ตัดสินใจเอาด้วยทันที ยายฮวางเลยให้เธอมาเริ่มงานในวันพรุ่งนี้ เมื่ออันฮยอบกลับมาบ้าน เธอเห็นซัมโดกำลังจุดไฟให้อยู่ เขาบอกว่าไปหาฟืนมาให้เธอ แต่แทนที่อันฮยอบจะขอบคุณเขา เธอกลับบอกซัมโดว่าไม่ต้องมายุ่ง เขาเลยถามว่าวันนี้เธอไปทำอะไรในไร่องุ่น เพราะเขาเห็นคราบองุ่นเลอะที่หลังของเธอ อันฮยอบบอกว่าไม่ใช่ธุระอะไรของนาย พร้อมกับไล่ให้ซัมโดออกไปจากห้องครัวของเธอ ซัมโดเลยรีบเดินออกมา ก็จะบอกว่าจะแก้แค้นเธอให้ได้ อันฮยอบยกสัมภาระกับข้าวเข้ามาในบ้านเธอได้เจอกับสาวแก่อีกครั้งและเธอกำลังตักข้าวสารส่วนแบ่งอยู่อันฮยอบไม่ค่อยพอใจที่สาวแก่มาตักโดยพลการแต่ก็บ่นอะไรกับเธอไม่ได้มากนัก ตัดมาในตอนดึกที่บ้านของยายแก่สามีของเธอแอบตักข้าวสารมาครึ่งกระสอบก่อนจะปีนเข้ามาในบ้านของอันฮยอบเพื่อเอาข้าวสารมาแลกกับการได้ขึ้นสวรรค์อันฮยอบเห็นเขาก็ตกใจไปอย่างมากแต่เธอก็ยอมให้สามีของยายแก่สมดั่งใจหมายได้ขึ้นสวรรค์ในคืนนั้น เช้าวันถัดมาอันฮยอบไปเก็บใบหม่อนให้ยายฮวางแต่ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านได้เรียกเธอให้กลับไปทำงานพร้อมบอกว่าเขาจ้างเธอมาทำงานในฟาร์มเห็ดแต่ทำไมเธอไปวุ่นอยู่กับการเก็บใบหม่อนบรรดาสาวๆทำงานกันอย่างแข็งขันแต่ทันใดนั้นฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักทำให้ทุกคนต้องรีบกลับเข้ามาในหมู่บ้านแต่อันฮยอบไม่ได้กลับเข้ามาเธอโดนผู้ใหญ่บ้านลากไปใต้ต้นไม้ก่อนที่เขาจะยื่นแหวนเงินให้กับเธอเพื่อแลกกับการได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด ตัดมาที่ร้านเหล้าบรรดาชายหนุ่มกำลังนั่งจับกลุ่มคุยกันตอนนั้นเองเจ้าของร้านเห็นชีซบแบกกระสอบข้าวมาเขากำลังมุ่งตรงไปยังบ้านของอันฮยอบและเธอได้พูดขึ้นมาว่ามีคนเคยเห็นชีซบเข้าไปทำภารกิจอยู่ในบ้านของอันฮยอบโดยแลกกับข้าวสารหนึ่งกระสอบจากนั้นบรรดาชายหนุ่มก็ต่างจินตนาการถึงอันฮยอบทำเอาแซมโดทนฟังไม่ได้ก่อนที่เขาจะรีบลุกหนีไป อันฮยอบได้เอาใบหม่อนมาให้ยายฮวางก่อนที่ยายฮวางจะถามว่าคิมแซมโบได้อันฮยอบมาเป็นเมียได้ยังไงบางคนก็คิดว่าเขาได้เธอมาจากการเล่นพนันเพราะสามีเก่าเอาอันฮยอบมาเดิมพันบางคนก็คิดว่าอันฮยอบหนีตามคิมแซมโบมาพร้อมกับภาพในอดีตตอนที่ทั้งคู่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านใหม่ๆผู้ชายในหมู่บ้านต่างจ้องเธอตาเป็นมันเพราะว่าอันฮยอบเธอเป็นสาวสวยราวกับนางฟ้า ตัดกลับมาในตอนดึกอันฮยอบนั่งมองแหวนที่ได้มาจากผู้ใหญ่บ้านก่อนที่เธอจะเอาเงินที่ได้มาจากการทำงานห่อไว้ในผ้าแดงแล้วใส่ไว้ในตู้จากนั้นก็เช็ดถูทำความสะอาดโดยที่เธอไม่ทันสังเกตว่ามีใครแอบเจาะรูตรงประตูเพื่อแอบมองเธออยู่ซึ่งสายตาที่แอบมองเธออยู่นั้นมันก็คือซัมโดนั่นเองเขาแอบมองเธอจนอดใจไม่ไหวก็จะเปิดประตูเข้ามาเพื่อขอเธอแบบด้านๆแต่อันฮยอบก็ไม่ยอมเธอตะโกนแหกปากว่ามีขโมยเข้ามาเลยทำให้ซัมโดต้องรีบหนีไป เช้าวันรุ่งขึ้นบรรดาสาวๆในหมู่บ้านได้พากันมาซักผ้าที่บ่อเก็บน้ำพวกเธอกำลังเมาส์ถึงอันฮยอบเพราะสงสัยว่าทำไมผู้ชายถึงได้หลงใหลเธอจังอันฮยอบได้ยินก็นั่งซักผ้าตามปกติหญิงสาวข้างๆเธอสังเกตเห็นแหวนเลยถามว่าเธอซื้อแหวนมาเองเหรอก่อนที่สาวอีกคนจะเหน็บไปว่าสาวๆใฝ่ฝันอยากจะมีแหวนใส่แต่บางคนกลับได้มันมาในวันฝนตกหญิงสาวที่นั่งตรงข้ามเลยถามว่าเธอก็มีแหวนแบบนี้ไม่ใช่เหรอสาวที่เหน็บเลยยกนิ้วขึ้นมาโชว์ซึ่งมันเป็นแหวนเงินที่ได้มาจากแม่ในงานแต่งงานของเธอกับสามีพร้อมยกนิ้วโชว์ให้อันฮยอบได้เห็นก็จะบอกว่าหากสามีของเธอคิดไม่ซื่อเธอจะจับหักคอให้ตายคาที่อันฮยอบได้ยินก็รู้ว่าคนอื่นๆต่างเหน็บแนมเธอเธอเลยรีบเก็บผ้าแล้วลุกเดินกลับมาที่บ้านพร้อมกับบ่นว่าใครกันไม่มีสามีพวกเธอคิดว่าเธอดีกว่าฉันงั้นเหรอจังหวะนั้นยายฮวางได้มาเรียกอันฮยอบพร้อมบอกว่าตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเพราะใบหม่อนไม่พอเลี้ยงหนอนไหมทำให้พวกมันใกล้จะตายเต็มทียายฮวางเลยขอร้องให้อันฮยอบไปหาใบหม่อนมาให้สักสี่ตะกร้าอันฮยอบรับปากแล้วก็รีบเดินออกไป เมื่อเดินมาถึงอันฮยอบเห็นชายคนหนึ่งชื่อว่าชิวซองเขาแบกใบหม่อนมาจนเต็มหลังเธอเดินไปดักหน้าเขาที่สะพานหินข้ามแม่น้ำก็จะบอกให้เขาหลบไปเพราะเธอมาก่อนแต่ชิวซองไม่ยอมหลบเธอเลยผลักเขาจนตกน้ำแต่ตัวเธอเองก็ตกน้ำไปด้วยเหมือนกันอันฮยอบรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งเข้าไปในป่าพร้อมกับให้ชิวซองตามเธอเข้ามาชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งตามเธอไปเขาวิ่งตามเธอมาเรื่อยๆจนได้เห็นอันฮยอบถอดผ้าที่เปียกเอาออกมาตากไว้ พอชิวซองได้เห็นตอนนี้เขาเล่าเหมือนต้องมนต์สะกดเขารีบเดินเข้ามาหาเธอแต่หญิงสาวก็ใช้มารยาหญิงขอร้องให้เขาไปเก็บใบหม่อนให้ชิวซองทำตามราวกับเป็นหุ่นยนต์เขาเก็บใบหม่อนจนเต็มตะกร้าก่อนจะเอามาให้เธอชิวซองถามเธอว่าแล้วเธอจะทำอะไรให้เขาได้บ้างถ้าหากเขาเอาข้าวบาเล่มาให้เธอหนึ่งกระสอบในคืนนี้แต่เธอปฏิเสธเพราะไม่ต้องการมันเขาถามว่าแล้วเธอต้องการอะไรอนายอบบอกว่าอยากได้แหวนเงินที่ภรรยาของเขาใส่อยู่ชิวซองที่ตอนนี้หน้ามืดเต็มทีเขาบอกว่าเจอกันที่โรงสีในคืนนี้แล้วเขาจะเอาแหวนเงินมาให้เธอ ตกดึกคืนนั้นชิวซองรีบปิดบ้านพาลูกๆเข้านอนจากนั้นก็จัดแจงปูที่นอนรอภรรยาเข้ามาในบ้านเมื่อภรรยาของเขาเข้ามาชิวซองก็เริ่มต้นภารกิจพร้อมกับโดบไข่